ปูนจิงโจ้
เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไง จำวิธีการเล่นไม่ได้เลยดิ สวัสดีครับ Lucky Day ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเล่นยังไงอ่ะ คือเล่นจบไป stream ล่าสุดนี่คือสองปีแล้วอ่ะ เฮ้ยสองปีแล้วนะเว้ย แล้วไม่สองปีแล้วไม่เคยกลับมาเล่นอีกเลยแล้วเล่นแบบผ่านแบบรอบเดียวด้วย แล้วอยู่ ดี แอล ซี แม่งมาวันนี้ อัปเดตวันนี้ ลืมจริงๆตั้งใจว่าอยากจะเล่นเหมือนกันแต่ลืม ตั้งใจว่าจะเล่นลืมลืมมาซ้อม ลืมซ้อมจำวิธีการเล่นไม่ได้แล้วเพราะผมไม่ได้เล่นไอ้นั่นด้วยผมไม่ได้เล่นบนแบบ จอยด้วย controller ไม่ได้เล่นเล่นบนคีย์บอร์ดกับเมาส์อ่ะที่ผ่านมาครั้งแรกอ่ะ สองปีผมไปดู stream ล่าสุดที่ผมเล่นที่ น็อกครั้งสุดท้ายอ่ะ สองปีแล้วนะเว้ย เชี่ย จำได้ว่าเล่นเกมนี้เมื่อต้นต้นปีของปีสองพันยี่สิบสองเนาะ เชี่ยนี่ สองปีเต็มๆครับ เดี๋ยวถ้าเล่นห่วยผมลงลง stream เลยก็ไปซ้อมก่อน <laughs> เหี้ย สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน คือมีปัญหาแล้วล่ะผมว่าผมมีปัญหาแล้วแหละ Shadow of the เอส ที มันแบบทุกคนแบบ รอคอยอ่ะผู้มัวหมองนะผู้มัวหมอง รอคอยมาสองปี กว่าแพทเสริมจะมาพอมากูลืมซ้อมเล่นไม่เป็น ถ้าตายโง่ๆก็คง อี พี หนึ่งก็คงจบ ภายในไม่ถึงชั่วโมงอ่ะดูแล คือผมไม่ได้ใช้จอยนี่ดิ ปัญหาถ้าใช้จอยผมว่าคงไม่มีปัญหา อ้าวแล้วกูไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้า แล้วผมต้องไปไหนอะ ไอ้เหี้ยลืมไปหมดแล้วอะ ใครช่วยสอนหน่อยไปยังไงอะ ไอ้ตรงนี้มันคือด่านน็อกอะ ผมจะคือผมน็อกเสร็จผมเลิกเลย เนี่ยผมอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยเนี่ย มันต้องไปที่ไหนวะถึงจะไป ดี แอล ซี ได้อะ ใครจำได้บ้างใครรู้บ้างบอกหน่อยดิ นี่แหละงงเลยนี่บอกเลยผมแบบไม่มาแบบโง่ๆไม่รู้เลย ไปไปไปแบบไหนอะ เออผมไม่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ไม่ได้อะไรนะครับคนคนที่มาดู คนมาดูคนมาดู คนมาดูของ <laughs> stream ผมนี่แบบไม่ได้ทำการบ้านเลยเลย ผมจำได้ว่ามันตรงที่สู้กับม็อก สู้กับม็อกมันอยู่ตรงไหนวะ จุดพรของม็อกอะ เอาสิผมจำแมปไม่ได้ละ ไอ้เหี้ยมันถึงก็ลืมแล้วเนี่ยคือมันจะไปที่มันจะไปตรงไหนวะทางเข้า ดี แอล ซี ใหม่เนี่ย ใครรู้บอกผมสิสิ ผมจำได้ว่ามัน มันคือด่านของบอสอะรู้แค่นี้อะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ลืม งั้นขออนุญาตลง stream ตรงนี้ไปไปหาข้อมูลก่อนไหม ได้ไหมขอลง stream ไปหาข้อมูลก่อนได้ไหมเพราะผมจำไม่ได้จริงๆอ่ะ ไม่ไม่รู้เรื่องเลยคือ ตอนนี้คือผมอยู่ที่ปราสาทเนาะแต่ปราสาทที่มันสู้กับม็อกผมก็ไม่ได้เล่นนานไงผมก็จำไม่ได้ คือไปไหนวะ อาหมุนรายชื่อพรอะ ดินแดนต้องห้าม อันไหนวะ มันอยู่ตรงไหนอะสู้กับม็อกอะ นี่ชั้นใต้ดินใช่ป่ะ ใต้ดินที่สุดที่น้ำ บัลลังก์เอเดนปะวะ ไอ้เหี้ยจำไม่ได้ ไอ้เหี้ยหาทางเข้าดีหาทางเข้า ดี แอล ซี ไม่ได้ครับผม ไม่น่าจะใช่นะ ปัญหานะครับผมอย่ายืนนิ่งโอเค อ้าว จำไม่ได้แล้ว <laughs> กูต้องไปตรงไหนวะ ทางเข้าใครบอกที เอ่อ รายชื่อพรมัน บทบอดไหมปะวะ เอ่อ บทนกกาเหว่า อยู่ตรงไหน นี่นะ แต่ช้าจุดเริ่มต้นชี้นำที่เรามา เอ่ออยู่นี่นะ งงจัดตอนนี้งงจัดนะ นี่ไงเมื่อกี้ จำได้ว่าม็อกมันอยู่ใต้ดินนะ ใครรู้มั้งวะใครรู้บอกหน่อยว่ามันต้องไปพรไหน อีเปิดแผนที่ เมื่อกี้นี่กด Y แสดงชั้นใต้ดินนี่ไง เอ่อ ภายในสุสานราชวงศ์วะวะ ทางเข้าสุสานดรเทพนุนิทานนี่ปะวะ อ่ะลองไปดูวะ จำได้ว่าที่เคยอ่าน ดี แอล ซี ก็คือมันไปไอ้ที่แบบโอ้ยเชี่ยกูชงโง่ตั้งแต่ต้น stream เลย ที่หลังจำไว้ก่อน stream ต้องศึกษาก่อนนะ นี่ไง กูเดาถูกด้วย ฮ่าฮ่าลูกพี่แต่ที่สุดกูจะได้ไปแล้วเอาคุย โอ้โห
Ah, were you guided here by kindly Miquella?
เหี้ยมั่วสัตว์ กูแบบมั่วจริงๆอ่ะ
I am Leda,
ฉันนำเลยได้ เออ
and like you, I was guided by faith along his honorable path.
เชี่ยมา ถูก
Touch the withered arm,
สัมผัสแขวนให้เหี่ยวตรงนั้นสิ
and you too will be transported
แล้วเจ้าจะได้รับการชี้นำ
to the realm of shadow where Miquella the Kind now dwells.
ไปยังดินแดนเงาทมิฬ ที่ท่านมิเคล่ามุ่งไป
My compatriots are there already.
สหายของข้ารออยู่ที่นั่น แล้วเหล่าผู้ที่ตามท่านมิเคล่ามา
Like us, they have heard kindly Miquella's call.
เช่นเดียวกับพวกเรา
If you can find them,
เฮ้ยคัพเค้กร้องเยอะมากเลย
they are certain to lend you aid.
เดี๋ยวขออนุญาต เปิดแอร์คัพเค้กหน่อยคัพเค้กร้อน ร้องตลอดเลย stream ก็ stream ตอนกลางวันก็อย่างเงี้ยแหละ ได้ยินเสียงคัพเค้ก ถ้าเป็นแบบว่าคนดูเก่าๆก็จะจำได้นะว่านี่แหละ อะไรส่วนผมคือ เนี่ยสัมผัสอันนี้ปะวะ เขาบอกให้สัมผัส เอ้า สัมผัสไงฟันเหรอ แต่ผมจำได้ว่ามันมันอยู่ตรงเนี้ย ผมเห็นในใน trailer มัน เออไปไงล่ะ ลุง
Come now, I will not be far.
สัมผัส บอกให้กูสัมผัสกับมืออันแห้งเหี่ยวไหนวะ นี่ไง ไป ใช้เวลากี่นาทีวะกว่าจะได้ไป ไม่รู้ทางไป ไม่ได้ศึกษาเลย เหมือนเดิมสงสัยก็เหมือน อี พี ศูนย์มั้งที่ตายหารัวๆ นี่ผมยังจำปุ่มไม่ได้เลยนะ ผมไม่ได้ใช้จอยนะผมใช้คีย์บอร์ด เชียร์แล้วไง มีให้กูฝึกปะเนี่ย ยังไงวะ จำอะไรไม่ได้เลยครับ ผมนี่ชุดอุปกรณ์ อันนี้ใส่อะไรดาบดาบเร็ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ พวกเครื่องราง อันนี้จอกศักดิ์สิทธิ์ อันนี้อมฤต นี่ลอกเลียนแบบ ไปไงวะ ได้ถอดใจต่อไปนี่คือของจริง ของจริงเฮ้ยอะไรกูเจอของจริงตั้งแต่แบบเข้ามาเข้ามาไม่ได้แล้วจากนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์เตรียมใจแล้วหรือยังฟันอย่างนี้ เจ๊เท่ ทุ่งสุสาน วงแหวนเอเดน เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกดเรียกม้ากดไงอะ จำได้ว่าเรามีม้านี่กระเป๋าพกความทรงจำแห่งพร ระบบข้อความเรียกม้าเรียกไงวะ นี่โง่เลยนะเข้าขั้นโง่เลย จำไว้นะครับก่อนที่จะ เล่นเกมศึกษาก่อนเปลี่ยนอาวุธ โจมตีอาวุธมือซ้ายมือขวาขี่ม้ากดยังไงวะ กูลืม อ๋อนี่ อันนี้ม้วนตัววิ่งมันไม่ใช่นี่ถอยหลังกระโดดนี่หว่า ยังไงล่ะครับ ท่านผู้ชม เลิกไม่ว่าขอขอขออนุญาตลงไอ้เชี่ยนี่กด R กด R นี่อะไรวะ ออกกินจอกศักดิ์สิทธิ์ อ่ากด R กินยา กูไม่มีอะไรเลยเหรอมันต้องมีแบบเวทมนต์ไม่มีเลยเหรอวะเล่นมันได้ไงวะเนี่ย นี่นี่อะไรวะ แผนที่เหรอ ขอแค่ใช่คุณ ไม่ไม่ไม่ต้องมาแชร์ ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาซ้อมกูยังกดขึ้นมาไม่เป็นเลยม้ากดไงวะ ไอ้เหี้ย กูลืม ยังไงวะเนี่ยไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยทีหลังจำเป็นต้องซ้อมก่อนนะ แต่พอจำได้จุด save อ่ะ Lost Game Geek Discover เหี้ยแต่มันภาพมันสวยนะแต่ ทำไงกดอะไรกดดู map วะ M หมอ N B Z Q อันนี้อะไรอ่ะย่อกด X ย่อที่ผมลองกดทุกปุ่มอยู่เลยนะ F โดด G H J L Q เดินหน้า E อ่าน ขออนุญาตกดลองทุกปุ่มอยู่นะตอนนี้ ขี่ม้ายังไงวะ งานงอกแล้วฮะ หนึ่ง F หนึ่ง F สอง สามเชี่ยไม่ได้เล่นนานจัดคนอื่นเขาซ้อมก่อนเข้าไอ้นี่ไม่มีซ้อมเลยมันต้องมีแบบเป่านกนกหวีดอะกูจำได้เอ่อคลังไอเทม เอ่อ เดี๋ยวมันทำสุ คืออะไรเนี่ยโค้งแห่งรูนเอาไว้ทำอะไรวะ เชี่ยทำไมกูไม่ซ้อมก่อนเล่นวะเนี่ยมีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ จำไม่ได้เลยฮะ นี่เป็นเอ่อทุลี ทุลีผมตีบวก เรียกทุลีเรียกยังไงวะ เอ่อเดี๋ยวไม่ช่วยเหลือ เอฟ ที นี่รูนที่ได้มาตอนนี้เราใช้รูนอันนี้อยู่ มหารูนครับ เสื้อเกราะเกราะมือเกราะขาเครื่องรางข้อมูลเครื่องมือธุลีได้เสริมเสริมพลังของมีค่าคาถาคาถามีด้วยไอ้เหี้ยอะไรอะทำไมคาถามันกากบาทอะอ๋อต้องมีความฉลาดผมไม่ได้ผมไม่ได้เล่นสายเวทผมจำได้แล้วผมไม่ได้เล่นสายเวทผมเล่นสายแต่ตอนนี้คือปัญหาคือม้ากดยังไงอ๋อนี่ไงอันนี้เลือกอ่าอ่าได้ละอันนี้เลือกซ้ายอันนี้อ๋อมันต้องไปเซตเซตอุปกรณ์อันนี้จะอยู่ตรงมันจะเป็นนกหวีดเรียกม้าแล้วตอนเลิกตอนเล่นผมก็ทิ้งเลยนะไม่ได้ไม่เคยกลับเข้ามาดูอีกเลยอ่ะเอ่อนกหวีดเรียกม้าอยู่ไหนวะใช่ป่าวะโอ้ my god กูกลับมาเล่นทำไมเนี่ย <laughs> จำอะไรไม่ได้เลยใครที่หวังสาระจากเกมนี้ไปดูช่องอื่นเลยนะครับ <laughs> ถึงอื่นสาระไม่มีฮะอย่าว่าแต่สาระเลยเล่นเองยังลืมเองอยู่เลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะสวัสดีครับว่าใครเอ่ยแต่ตอนนี้คือปัญหาคือพี่หานกหวีดเรียกม้าไม่เจอพี่จำไม่ได้พี่ไม่ได้เล่นนานนกหวีดเรียกม้าวิววิทเฮ้ยทำไงอะขึ้นม้าไม่ได้อะขออนุญาตลง stream ได้ไหมอะขอไปซ้อมก่อนได้ไหมอะเนี่ยกูที่แม่งทำอะไรก็ถ้าไปซ้อมมานี่ก็ไม่มีปัญหาแล้วจำได้แม่งไม่มีอะไรสอนกูเลยอะ <laughs> ลืมแล้วความจริงซ้ายผมต้องมีโล่ไม่ใช่เหรอวะไปมาฉันมาทำอะไรที่นี่ทุริยาตโค้งแห่งนูนทำอะไรวะถ้าเรากดอย่างนี้เราต้องกดยังไงวะอ๋อกด R ใช้ของคืออะไรอ่ะกูก็จำไม่ได้เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเพื่อผมว่ามันต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างนะตอนนี้คือลืมไปหมดแล้วเนี่ยแล้วเกมแม็กเซฟไปหมดแล้วด้วยความโง่อ๋อนี่ไงกระเป๋าพกพานี่ป่ะเป๋าซ้ายคือ F สลับ F สลับอันนี้เหรอ F สลับเหรอ เมื่อใช้จะนำมาซึ่งพรแห่งมหาลูม มหาลูน ตะเกียง ติดเอวสาดส่องแสง พรลวง หัวเปล่งเสียง เหรียญเชิดชูเกียรติ ตายแล้ว นี่อะไร นิ้วงอความทรงจำดาบทมิฬ เปลี่ยนแนว FiveM เป็นสวิตสตาร์โซ เล่นมาสองปีแล้วว่ะคือพี่เล่นเกมนี้มาสองปีแล้วพี่น็อกไปแล้ว แล้วพี่เห็นมันมี patch ใหม่เข้ามา พี่เลยจะเข้าจะจะมาเล่นอีกที แล้วสุดท้ายกูลืมหมดแล้วอะว่ามันเล่นยังไงอะ เข้าใจป่ะ นี่ไงนกหวีดพูดอาชากูเจอแล้ว ใส่ไงอะ เออ แต่ปัญหาคือมันจะไปอยู่ตรงไหนอะ เจอแล้วเจอแล้ว แต่ นี่เหมือนเด็กเพิ่งหัดเล่นใหม่เลยอะแบบคือสองปีแล้วจำไม่ได้เลย ทำไงใช้วางวางทั้งหมดที่เลือก ใช้เป่านกหวีดเอ่อย้อนกลับไป โค้งแห่งรูน อันนี้อันนี้ไม่อยู่ตรงไหนวะ เนี่ยขี่ม้าได้แล้วแต่ <laughs> แต่คือว่ามันต้อง มันต้องมีแบบขี่ลัดอะ ตายแล้ว ลืมจ้ะ ฮะ ความทรงจำแห่งรูนทำไมมันคุ้นๆอยู่ตรงนี้นี่ไง นกหวีดพูดอาชาอยู่ทางซ้าย ไหนอะ จะให้คุณมานั่งกดอย่างนี้ไม่ได้นะยืนยันปิดปลดสลับ เอาละครับงานนี้ อยู่บนม้าขีดอ่ะ อี พี นี้อาจจะจบเร็วนะเพราะผมไอ้เหี้ยแผนที่ผมกดยังไงกูก็จำไม่ได้อีกเนี่ยแผนที่กดยังไงอะ G เหรอ เอ่ออ๋อจำได้ละการเปิดแผนที่มันจะต้องเปิดต้องหาแมป แล้วเปิดแมปอยู่ตรงไหนอะ เจ๊เท่อัศวินแห่ง มิดการ์ด มัวตัวเหล่งที่หายเลย ไอ้เหี้ยนั่นมันใครอะสามสี่คนนะผีอะ นี่ผมใช้เวลากี่นาทีเนี่ยกว่าจะหาหาวิธีการขี่ม้าได้แล้วยังเอามาใส่ใน shortcut ไม่เป็นด้วยนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันต้องเปิด map อะเปิด เปิดไงวะ มันจะต้องมีพรที่ไว้เปิดแมปอะอะไรเงี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพลงดาบสุรักล่าเนื้อ เชี่ยเสียงอะไรวะ ซ้อมซ้อมมาแกะก่อนแล้วกัน นี่แหละเหยื่อตัวแรกของของ ของภาคใหม่ไอ้เหี้ยนั่นของจริงมา ไอ้เหี้ยของจริงมา อย่าเพิ่งดิกูยังไม่อยากตายไอ้เหี้ย เพิ่งมาเองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อจอยดีกว่าไหมเนี่ย เออ เหี้ยตกใจหมดเลยอะ เดี๋ยวผมไปซ้อมมาแล้วกันอันนี้คือ stream ให้รู้ว่าตอนนี้คือแบบว่าเออเดี๋ยวอาจจะมา stream เกมนี้แหละแต่คือว่าพูดตรงๆว่าจำไม่ได้เลยครับวิธีการใช้คีย์ลัดวิธีการ เนี่ยเนี่ยแค่นี้ผมยังกดไม่ได้เลย อ้าวแล้วกูกดกินยาอีกแล้วเนี่ยแล้วยามันเพิ่มยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้คือจำไม่ได้เลยนะ จำไม่ได้จริงๆฮะ คงต้องไปซ้อมก่อน อี พี นี้มา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อเป็น อี พี ศูนย์แล้วเล่นยังไงวะ เนี่ย กูจะต้องเอาตรงนี้ไปใส่ยังไง เอากดนกหวีดอีกเออ เดี๋ยวลงก่อนละกันไม่งั้นตายรัวๆแน่เลยอ่ะยังเล่นไม่เป็นเลยความทรงจำน้ำมหารุนเท่าสงคราม เอ่อจอกศักดิ์สิทธิ์ เพิ่มจำนวนครั้งการใช้เพิ่มจำนวนการฟื้นฟู จัดสรร เอ่อไม่สามารถ เอ่อผมเคยทำให้มัน ถ้าเวลาอัพเวล แผนที่ ใช่ผมยังมองไม่เห็นจำได้ละจะต้องแบบไปหาแผนที่มาเปิดถึงจะเห็นนะ ใช่ ต้องฝึกแบบไม่ใช่แค่ชินมือคือตอนนี้คือพี่จำแม้กระทั่งไม่ได้เลยเนี่ยว่า เราจะเล่นยังไงเนี่ย คิดดูพี่แบบ เนี่ยดูดิพี่เล่น คือถ้าเราไม่น็อกอ่ะไม่ไม่ผ่านเราเราก็จะเข้ามาเล่นในเมืองเนี่ยมีสาวซอยต่อย แต่ก่อนกูเล่นยังไงวะถือดาบสองมือยังไงวะ แต่ก่อนปรับปุ่มด้วยอ่ะว่าให้มันเรียกเรียก กระต่ายน้อยอ่ะเร็วๆเนี่ยที่จำไม่ได้แล้วว่าใช้ออกต้องกด อี เอส ซี แล้วเรียกอ่ะที่ดูอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะมันต้องเร็วกว่านี้อ่ะ เดี๋ยวไปซ้อมอ๋อนี่พุ่งอ่า เอ้ยนี่ไงแผนที่อ่ากูเจอละจำได้อยู่คุ้นๆแต่สู้กับ monster นี่มีตายนะ นี่นี่นี่เป็นแผนที่จำได้ละ อ่า กด G กด G ว่า map เอ้า เอ้าถ้าเราดูแบบ เงิน ไอ้เหี้ยกูอยากซ้อมมือว่ะ เดี๋ยวพูดคุยว่ะพูดคุยได้ด้วยแต่ต้องลงอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเออผมต้องไปหาวิธีก่อนนะว่า ทำยังไง เอาทางไหนนะพูดคุยอ๋อกูก็กด โอ้ คือจำไม่ได้เลยอะว่ามันยังไงนะ ต้องขอโทษทุกคนด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปซ้อมก่อน เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กูมาแล้ว ไอ้เหี้ย มันเก่งปะวะ พี่กระทิงอ่ะ ลองดิ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มึงเป็นเหยื่อตัวแรกของกูอะทำไง กูโดนก่อนเลย ไปแล้ว บายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาเป็นเหยื่อตัวแรกก่อนลง stream อ่ะ กูจะเป็นเหยื่อมัน กูจะลงอย่างไม้ไงเนี่ย มา เดี๋ยวกูจะตายเอา เฮ้ยกดเกมวะ เอ้ยกดยากดยาอะ กูตายแน่อันเนี้ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มึงควรจะซ้อมก่อน จำปุ่มไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงจำไม่เลยก่อน มึงจะกลับมาเล่น Elden Ring อีกรอบเนี่ย มึงกดยาไง มึงยังจำไม่ได้เลย กูแค้นแล้วเนี่ย กดไงวะ อันเนี้ยเปลี่ยนยา อันนี้ของ กดอะไรใช้ อ๋อ กด R กูลืมอีกนะ มึงเจอกูไปไหน แต่ตอนนี้คืออยากจะ ไว้ตรงไหนวะเนี่ย กด E ใช้ Q ปิด R ปลด F สลับ จัดประเภท เอ่อ จำไม่ได้จริงๆฮะ ขออีกทีดิ เมื่อกี้ไปทางไหนวะ แผนที่กดอะไรกด G นี่ไง นี่ไงที่เราเจอเมื่อกี้ใช่อยู่ทางขวา อ่า อยู่ทาง ไม่น่าเชื่อนะว่าเล่นอย่างนี้จะ เคยน็อก เกม Elden Ring มาก่อน ผมน็อกจริงนะ ผม ผมผ่าน ผมผ่านแล้วนะ เนี่ย เก็บของที่ตายก่อน ใช่ไหม เงินห้าแสนเนี่ยเฮียมึงฆ่ากูเมื่อกี้ไหนวะ แต่ก่อนกูเล่นได้ไงวะ เริ่มจากซ้อมจากไอตัวพวกนี้ก่อนดีกว่า กะโหลก อ้อ กะโหลก คืออาวุธเราดีนะ ของเราดีทุกอย่างนะ แต่ปัญหาคือเล่นไม่เป็นอะไรอะเห็ดเนื้อแดง ผมต้องไปซ้อมก่อนฮะ ว่ามันใช้ใช้ shortcut ยังไง เพราะว่าผมไม่ ผมบอกเลยว่าที่ผมเล่นนี่ผมใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์นะ คนอื่นเขาใช้จอยกันหมดแล้ว แต่ผมเซียนจัดไง โอเค ตามนั้นฮะ ลงอย่างรวดเร็วครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปซ้อมก่อน เจอกันอีกทีน่าจะประมาณกลางคืนนะ แต่ติดเล่น Dota ด้วยดิ เดี๋ยวดูก่อนอาจจะไม่เล่น Dota อาจจะมา Elden Ring ตอนนั้นนะ สรุปนั้นที่ตอนนี้เรา stream มากี่นาทีวะเนี่ย เอ่อ ครึ่งชั่วโมงนะ บอกเลยว่าไม่ได้เหี้ยอะไรนะครับผม เดี๋ยวไปซ้อมกันแล้วเจอใหม่ โอเค bye bye ลงแล้ว วันนี้มาให้รู้ว่า วันนี้มาให้รู้แล้วกันว่า เจอกูแน่ แค่นั้นแหละ แน่นอนเจอกูแน่ Elden Ring แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายฮะ